พ่อขาสวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งพ่อกับแม่คำพันธุ์กินข้าว กับข้าววันนี้มื้อเที่ยงก็จะมีทอดกระดูกซี่โครงอ่อนหมู แล้วก็จะมีต้มแซ่บขาหมูแต่คำพันธุ์เลาะเอาเฉพาะเนื้อมาให้คุณพ่อคุณแม่ทานค่ะ เพราะว่าน้ำต้มพ่อบอกว่ามันเผ็ด ไม่อยากแล้ว คำพันธุ์ก็เลยเลาะออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พ่อกับแม่คำพันธุ์กินข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ แม่คำพันธุ์จะนั่งเหยียดขาเพราะว่าเราปวดขาให้เรานั่งกินตามสบายเลยค่ะ ตามอัธยาศัยเลยค่ะ แม่ค่ะ เอาที่สบายใจเลยค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยค่ะ พี่น้อง เป็นไงมั่งส้มตำแม่อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
โอเค FC มากินกับคุณแม่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่บอกว่าอร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อยังไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้ติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะกับข้าวอันนี้ค่ะ กับข้าวตำส้มมะกอใส่บะกอก ทอดกระดูกซี่โครงหมู เป็นอาหารเมนูที่คุณพ่อชอบค่ะ พ่อคะเดี๋ยวหนูเช็ดปากให้ โอเคค่ะ ข้าวหม้อเนี่ยอุ่นแล้วมันยังเหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยอุ่นนะพ่อ หม้อหนูอะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ
มะกอกใส่มะกอก
แซ่บบ่แม่
อร่อยอร่อยมา
อร่อยอร่อยหิมะ มากินกับคุณแม่คำพันธุ์ค่ะ <laughs> แม่ประกอบอยู่หนาหลายด้วย
อยู่ไหน
อยู่ไฮ
อยู่ให้มัน
จ้ะพ่อขาน้ำอยู่ตรงนั้นค่ะ
ให้มันไหนล่ะ
น้าแดงบอกว่าอยู่ป่าอ้อย จ้ะ อยู่ป่าอ้อย ประกอกหลาย เนี่ย
ดีเนาะ
จ้ะบ่ได้ซื้อได้ประกอกก็ได้ คำพันธุ์เห็นประกอกหลายคำพันธุ์ก็ใส่หลายแล้ว
ใส่หลายเลยมั้ยเนาะ
อ่ะคุยบัดเนี่ยพี่น้องคุยบักกอใส่บักกอกนี่ค่ะ คุยใหญ่แบบนี้ค่ะ น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เนี่ย
ต้มมะกอกอะ
มาเด้อค่ะ ต้มปุลุย แซ่บแซ่บ
1 2 3 4
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ